ช่วงผู้หญิงรักสุขภาพ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลมิชชั่น
โรคเบาหวานกับหลอดเลือดแข็งตัวส่วนปลายครับก็มีความเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันตรงที่ว่าโรคเบาหวานเนี่ยจะทำให้มีการอักเสบของเส้นเลือดส่วนปลายแล้วก็ทำให้เส้นเลือดมีการหนาตัวขึ้นจนกระทั่งทำให้การไหลของเส้นเลือด ไหลได้ช้าลงสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดแดงแข็งตัวในคนไข้เบาหวานเป็นเร็วขึ้นก็คือ คนที่มีโรคร่วมเป็นโรคความดันนะครับโรคไขมัน โลหิตสูงนะครับหรือว่าคนไข้ที่สูบบุหรี่นะครับก็จะทำให้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ โรคเลวร้ายลงนะครับอาการที่คนไข้มาหาส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องปวดขาเวลาเดินนะครับเป็นหนักกว่านั้นอีกจะทำให้ มีการดำของที่ที่เท้าเกิดขึ้นการวินิจฉัยก็ เราจะเริ่มจากการวัดความดันที่ บริเวณข้อเท้าเทียบกับต้นแขนนะครับการรักษาเริ่มแรกเราจะให้คนไข้ปรับปรุงพฤติกรรมก่อนในคนไข้โรคเบาหวานเราจะให้คุม น้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับใกล้เคียงปกติมากที่สุดเริ่มแรกจากการกินนะครับก็กินอาหารที่ควบคุมทางด้านเบาหวานแล้วไขมันนะครับ ในคนไข้ที่สูบบุหรี่เราจะให้งดสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็เริ่มออกกำลังกาย training muscle ให้กล้ามเนื้อให้มันมี power มากขึ้นนะครับในคนไข้ที่อาการหนักมากขึ้น จะมีทางเลือกในการผ่าตัดส่วนการเลือกการรักษาก็ขึ้นอยู่กับ ดุลดุลยพินิจของแพทย์นะครับการทำบายพาสนะครับจะเลือกในกรณีที่ เส้นเลือดส่วนปลาย มีขนาดที่พอเหมาะนะครับการใช้บอลลูน นะครับก็จะการทำ ซี ที angiogram มาก่อนแล้วนะครับแล้วก็หรือว่าการทำฉีดสี เข้าเส้นเลือดมาก่อนนะครับ เราก็จะเป็นแนวทางในการทำบอลลูนนะครับ